ยำปูจ้า ยำปูยั่วๆจ้า ยำปูแป้นนะคะ ภาคตะวันออกเรียกปูแป้นนะคะ ที่อื่นเรียกปูอะไรเอ่ย อาจจะเรียกเหมือนกันก็ได้นะคะ ปูแป้นหรือปูใบไม้ค่ะ นะคะ มาค่ะ มากินด้วยกันจ้า บาย สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับนุ้ยอีกแล้วนะคะ กับช่องชะนีนุ้ย888นะคะ วันนี้นุ้ยจะนำเสนอเมนู นี่จ้า ยำปูแป้นนะจ๊ะ หรือยำปูใบไม้นั่นเองจ้า ส่วนผสมที่นุ้ยใส่นุ้ยก็จะ ใส่มะม่วงนะจ๊ะ มะม่วงน้ำดอกไม้จ้ะ แล้วก็หอมแดงหรือหอมแขกอะจ้ะ แล้วก็จะมีแตงกวา ด้วยจ้ะ นุ้ยเอามากินคู่กัน แล้วนุ้ยก็จะมี วุ้นเส้นจ้ะ วุ้นเส้นลวกมา กินกับยำปูแป้นจ้ะนี่ เดี๋ยวเรามากินกันเลยจ้า นุ้ยขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ ขออนุญาตใช้มือนะจ๊ะ ล้างแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขอตักน้ำชิมนิดนึง รอบข้างก็อาจจะมีเสียงดังบ้างเนาะ เขาก่อสร้างกันอยู่จ้ะ เสียงดังโป๊กเป๊ก เสียงรถวิ่งรถอะไรก็นะ เป็นธรรมชาติธรรมชาติแล้วจ้ะ จ้ะ กระดองก็เลย วุ้นเส้นจ้า เปลี่ยนมาใช้ช้อนแล้ว ใช้มือไม่ได้ซดน้ำเลย อากาศเนาะ เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก ตอนเช้าฝนตก ตอนสายแดดออก ตอนบ่ายฝนตก ตอนเย็นแดดออก ฝนตกอีกแล้ว นี่แดดออกอีกแล้วเนี่ย ส่องหน้าแล้วเนี่ย เมื่อกี้ยังฝนตกอยู่เลยถ่ายคลิปอันแรกเนี่ย ไข่มันจะแบบมันๆน่ะเนาะ แต่ที่นุ้ยเอามาเนี่ยมันตัวเล็กไปหน้อยปูแป้น ปกติที่นุ้ยเคยกินมันก็จะตัวใหญ่กว่านี้ นี่ซื้อเข้ามาตัวเล็กน้อย มันก็กลิ่นออกมันๆเอามายำกับมะม่วงกับ ใส่หอมหน่อยก็อร่อยแหละ ถ้าใครกินเป็นนะก็จะอร่อยเนาะใครกินไม่เป็นก็ออก เหม็นคาวหรือเปล่านุ้ยก็ไม่รู้เนาะแต่นุ้ยชอบกินนุ้ยก็กินได้แหละ วุ้นเส้น เอาลงไป ใส่น้ำเลย กลายเป็นยำวุ้นเส้นไปเลย เข้ากันเพื่อนๆ วุ้นเส้นก็เนี่ยเหมือนจะไม่เข้ากันแต่ก็เข้ากัน มะม่วงน้ำดอกไม้เปรี้ยว เปรี้ยวสะใจเลยจ้ะ ฟินฟินฟิน นี่ก็เคี้ยวๆดูดๆเนื้อๆมันไปมันๆมันไปเนี่ยแหละมันก็อร่อยอีกแบบนึง โอ้ยกินไร้คำก็เริ่มเผ็ดแล้วนะเนี่ย โอ้ยเพลินเพลินเพลิน ถ้าใครกินเป็นจะบอกมันฟินมากเลยอ่ะ มันนั่นแหละ มันเยอะมากเลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนั่นน่ะ ชามเบลอเลยนะ นุ้ยคงต้องเก็บไว้กินพรุ่งนี้อีกอ่ะ เพราะว่านี่มันเย็นแล้วตอนที่นุ้ยถ่ายคลิปเนี่ยมันก็5-6 โมงแล้ว กินไม่หมดหรอก กินหมดนี่พอดีท้องแตกตาย เสียดายเขาตัวเล็กไปหน่อย ตัวเล็กไปหน่อยค่ะ ตัวใหญ่กว่านี้จะฟินกว่านี้ ค่ะวันนี้นุ้ยก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะคลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นุ้ยข้างล่างนี้ด้วยนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า